ชีวิตเหมือนตกนรกทั้งเป็น ปุ้ยเป็นแฟนกับกล้วย ทั้งคู่คบกันมาแล้วสามปี กล้วยเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมดื่มเหล้าและติดเพื่อนมาก กล้วยอยู่ต่างจังหวัด ส่วนปุ้ยอยู่กรุงเทพ อยู่มาวันหนึ่งปุ้ยตื่นขึ้นมาตีสี่ รู้สึกเอะใจ ปุ้ยได้ขับรถไปหากล้วยตาม จี พี เอส ในมือถือ ปุ้ยก็ได้เจอกล้วยอยู่คอนโดกับผู้หญิง กล้วยบอกปุ้ยว่าเราทั้งคู่ไม่มีอะไรกัน แต่เพื่อความมั่นใจ ปุ้ยก็ขอมั่นกับปุ้ยก่อน ต่อมาปุ้ยเป็นเนื้องอกในช่องท้อง ปุ้ยก็พยายามรักษาตัว จนปุ้ยได้ตั้งท้อง กล้วยก็มาดูแลปุ้ยบ้าง พอปุ้ยคลอดลูกแล้ว ปุ้ยก็ตามไปเจอกล้วยอยู่กับผู้หญิงคนใหม่ ปุ้ยสติแตกเข้าไปตบตีผู้หญิง ส่วนกล้วยก็เข้ามาทำร้ายร่างกายปุ้ย ปุ้ยอดทนอยู่กับกล้วยเหมือนตกนรกทั้งเป็น ปุ้ยจึงพาลูกกลับไปอยู่กับพ่อแม่